ที่โคตรไม่อยากเล่าไม่อยากรายงาน ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือเรื่องจริง อย่างที่ทุกคนทราบดีค่ะว่าเมื่อวานที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์ช็อกวงการฟุตบอลช็อกโลก สะเทือนอารมณ์คนทั้งทั้งโลก เมื่อมีข่าวรายงานออกมาว่าดิโอโก้ โจต้ากองหน้าเบอร์ ยี่สิบ ของลิเวอร์พูลประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตที่ประเทศสเปนในวัย ยี่สิบแปด ปี พร้อมกับน้องชายของเขา อันเดร ในวัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งเรื่องราวนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในวงการฟุตบอลเป็นอย่างมาก ด้วยความที่ดิโอโก้ โจต้าเพิ่งแต่งงานได้เพียงแค่ สิบ วันเท่านั้น เจ้าตัวเพิ่งเข้าพิธีวิวาห์กับรูเต้ภรรยาของเขา เมื่อราวๆวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่เพิ่งผ่านพ้นมา ซึ่งเมื่อวานช่วงบ่ายค่ะ มันมีข่าวออกมาเนาะว่าดิโอโก้ โจต้าประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตพร้อมกับน้องชายของเขา ซึ่งตอนแรกเนี่ย ติ๊กเห็นข่าวนี้มีคนส่งมาให้แหละ เพราะว่าเมื่อวานติ๊กเพิ่งแบบกำลังออกรอบกำลังตีกอล์ฟอยู่ แล้วมีคนส่งเรื่องนี้มาให้ ตอนแรกเนี่ยติ๊กแบบเห็นแล้วก็แบบตกใจนะ แต่ก็ภาวนาว่าให้ข่าวเนี้ยเป็นข่าวปลอม เป็นเรื่องไม่จริง แต่สุดท้ายค่ะ พอเราก็ใจเย็นๆเช็คไปเช็คมา เพราะว่าข่าวมันทำให้คนแบบแตกตื่นมากๆ พอเช็คไปเช็คมาเราก็รอบรรดานักข่าวระดับ tier สูงๆรายงาน ซึ่งมันก็มีคนรายงานออกมานั่นคือโรมาโน่ก็ยังอ้างอิงกับมาก้าอยู่ ซึ่งพอโอเคระดับ tier สูงออกมา เราก็เริ่มคิดแล้วแหละว่า เออ มัน มันก็น่าจะเป็นความจริงแล้วแหละ เราก็น่าจะหนีความจริงไม่พ้น และหลังจากนั้นสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสก็ได้รายงานออกมาแถลงการเสียใจ แสดงความเสียใจกับครอบครัวของดิโก้ โจต้าในการสูญเสียในครั้งนี้ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ สโมสรลิเวอร์พูลก็แถลงการออกมา ซึ่งมันเป็นความจริงที่ยากที่จะยอมรับ ทุกคนก็ส่งกำลังแรงใจถึงครอบครัว ถึงรูเต้ ภรรยาของดิโก้ โจต้า ถึงลูกๆทั้งสามคนของเขา ถึงครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวของเขา เกี่ยวกับการสูญเสียในครั้งนี้ พอเราได้ไปอ่านรายละเอียดเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทางด้านของดิโอโก้ โจต้าในตอนที่เขาเสียชีวิต เขากำลังเดินทางไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะขึ้นเรือกลับอังกฤษ ซึ่งตามกำหนดการดิโอโก้ โจต้ามีกำหนดการฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลในอาทิตย์หน้านั่นคือวันจันทร์ที่กำลังจะถึงนี้ แล้วหลายๆคนอาจจะมีความสงสัยนะคะว่าทำไมดิโอโก้ โจต้าถึงต้องเดินทางด้วยรถยนต์เพื่อไปขึ้นเรือเดินทางกลับอังกฤษ ดิโอโก้ โจต้าเคยเข้ารับการผ่าตัดที่ปอด เพราะว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่ปอดเล็กน้อยนะคะ แพทย์ได้ให้คำแนะนำให้เจ้าตัวเดินทางโดยเรือ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาได้รับการกระทบกระเทือนจากการผ่าตัดบริเวณที่ผ่าตัดน้อยที่สุด เจ้าตัวก็ทำตามแพทย์แนะนำนะคะ แล้วก็มีน้องชายของเขาอังเดรเดินทางไปเป็นเพื่อน และทั้งคู่ก็ประสบอุบัติเหตุ ตามข่าวบอกนะคะว่าจังหวะการที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทางรถยนต์ก็คือ จังหวะกำลังแซงแล้วยางรถยนต์แตกทำให้รถยนต์เสียหลักเข้าข้างทางแล้วก็น่าจะมีการกระแทกค่ะ มันก็เลยทำให้ Lamborghini คันนี้ที่ดิโอโก้ โจต้าโดยสารพร้อมน้องชายของเขา เกิดไฟลุกไหม้และทำให้ทั้งคู่เสียชีวิตณที่เกิดเหตุ จริงๆแล้วบอกตรงไม่อยากจะลงดีเทลอะไรมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าใครได้อ่านเมื่อวานเต็มฟีดในโซเชียลมีเดียในสื่อต่างๆเต็มไปด้วยข่าวของดิโอโก้ โจต้ามันทำให้ทุกคนดิ่งกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมา คนทั่วทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโน โรนัลโดเพื่อนร่วมทีม อย่างฟาจิล ฟานได ไรอัน กราเฟนแบร์ก แม็กอาริสแม็กอาริสเตอร์รวมถึงกุนซือทีมอย่างอาร์เนอ สล็อตก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็ส่งกำลังแรงใจถึงครอบครัวของดิโอโก้ โจต้า คือมันทำให้ทุกคนค่ะ อย่างที่บอกมันทำให้ทุกคนหัวใจแตกสลายจริงๆนะคะ เราไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด แล้วก็ ข่าวยังได้รายงานอีกด้วยนะคะว่า โมซาลาห์ cancel วันหยุดที่เหลือ เพื่อเดินทางกลับลิเวอร์พูลทันที เดินทางกลับอังกฤษทันที เพื่อที่คาดว่าน่าจะ น่าจะเพื่อร่วมแสดงความอาลัยแก่ดิโอโก้ โจต้า เมื่อวานตามรายงานบอกนะคะว่าน้องชายดิโอโก้ โจต้าและดิโอโก้ โจต้าเดินทางกลับถึงบ้านเกิดที่ปอร์โตแล้วเรียบร้อยนะคะ สโมสรลิเวอร์พูลเมื่อวานก็มีการลดธงลงครึ่งเสา พร้อมประกาศรีไทร์เบอร์ ยี่สิบ เพื่อเป็นการระลึกและให้เกียรติถึงดิโอโก้ โจต้าตลอดไปเนาะแฟนๆทุกสโมสรนะคะไม่ว่าจะเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันลิเวอร์พูลแบบร่วมกันวางช่อดอกไม้ วางของที่ระลึกเพื่อระลึกถึงเขา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สะเทือนอารมณ์ สะเทือนจิตใจ คนทุกคนในวงการฟุตบอลมากๆ โอเคแหละ ถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่จะยอมรับ สุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อดิโก้ โจต้าจากเราไป แต่เขาก็จะไม่มีวันจากไปไหน เออ เขาก็จะอยู่ในใจของแฟนๆ ในใจของคนที่รักเขาตลอดไปค่ะ สุดท้ายแล้วติ๊กขอแสดงความห่วงใยไปถึงแฟนๆนะคะ บางคนอ่านข่าวเยอะ อาจจะรู้สึกดิ่ง อาจจะรู้สึกดาวอ่ะ แนะนำนะคะว่าพักโซเชียล เพราะว่าไม่ว่าเราจะเปิดไปไหนในช่วงนี้ในหนึ่งสัปดาห์เนี้ย หรืออาจจะมากกว่านี้ เราจะเจอแต่ข่าวของดิโก้ โจต้า มันเมื่อเสพข่าวเยอะอะค่ะ มันจะทำให้เราดิ่ง เพราะว่าตัวติ๊กเองอะ เราทำข่าว เราเขียนข่าว เราอ่านข่าว เราเจอทั้งภาพทั้งคลิปต่างๆนานา มันยิ่งทำดิ่ง ยิ่งทำให้เราดิ่ง ติ๊กก็ยังต้องพักโซเชียลเป็นระยะระยะเลยค่ะ แนะนำนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ถ้าใครรู้สึกว่าดิ่ง เบรกตัวเองให้ใจตัวเองได้ฮิวได้พักนะคะ อย่าฝืนเลย เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้สุขภาพจิตของเราแย่ลงไปกว่าเดิมอีกค่ะ